เอานะในเกม โค้ชไม่ได้จำกัดว่า ตำแหน่งตรงไหนตายตัวแค่วางไว้เฉย สามคนเนี่ยหมุนกันเอง เคลื่อนที่ตรงไหนได้เปรียบเอาเลยดูเกมรับเขา ไอ้สองคนนี้เกมรับ คู่อย่างนี้ได้ใช่ไหมเซน อ่ะนะไอ้ทิวเซนไปทิวมาบีบอย่างนี้ทิวมาเซนมาบีบ ย้ายมันไปได้นะมีโตโตอีกคนนึง เป็นสามคนผู้เล่นเท่ากัน มีโอกาสทิวเซนตัดได้ยิงได้เลย ไม่ต้องเลี้ยงมาให้เปลืองแรงถ้าเกมรับเขาไม่ดียิงได้เลย พร้อม นิก เล่นเล่นเลย โอเคฟรีสไตล์เลยเออดูดิเซนเซนสูงไปไหมเซน ตีหลังโอเคอย่าให้เขายิงไกล เออ ดีมากทุกคน เดี๋ยวนะเออเซนเซนสูงไปแล้วเซน เฮ้ย โอเคดีมาก เร็วเร็วให้เข้า อ่าไอไอเซนอย่าสูงเกินดูด้วยดูทีด้วยไอตัวคนที่คุยกันเลย เออยังไงโอเคให้มันไป อิสระเลยเคลื่อนที่ตรงไหนได้เปรียบเอาเลย โอเคเอาสีแดง ทิว เล่นเลย ไอ้จะฉายดีเขายิงได้เลยนะช่องว่างยิงได้เลยนะตัว เดี๋ยวทิว เฮ้ไม่ได้ไม่ได้เอ็ด ทุกคน ทิวดูหลังไปทิว ดีมากมิก อ่าโอเคกลับไปแค่นั้นเอง ทิว ทิวเมื่อกี้เนี้ยเจ้าว่าที่หนูวิ่งไปดูนี่ด้วยเห็นไหมข้างหลังเนี่ยมีใครว่างไหมเมื่อกี้นี้มาตัวตรงสองศูนย์นะ โอเคดีมากคนดีมากคน แดงแล้วแดงบุกแล้วโตกลับแล้ว นิ้วทางไหนเงยหน้าเงยหน้า ตรง เอาเอาไม่แม่นไม่แม่นดูประตูนิกดูประตู เย้ เล่ ฮอต เร็ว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 แล้ว เออประตูได้เลย ประตูนู้นประตูนู้นเออดีมากพอด เออดีมากลิน ตรง ตรงให้เขาทำไมตรงสีแดง ดูแล้วคุณพ่อ อ๋อได้สามศูนย์เอ้า แต่ไม่ตรงตรงเสียโดนยิงเลยเปล่า เออไปได้ไปคุณพ่อ ออฟ เอาเก็บรับแทน รุ่นเดียวเอ้ารุ่นเดียว สี่ศูนย์ มิกมิกได้บอลเนี่ยโชกุนก็ไป ทางไป เบสก็ทางมาไอ้สองตัวเนี้ย มันเอาตัวไหนล่ะใช่ไหมถ้าเราบีบเข้ามาไม่ได้เปรียบเขา อ่าสีแดง เวลาเขาทางไปทำให้คุมดีๆมาคนหนึ่งเส้น ถ้าเขาทางไปใช่ไหม ทิวมาเซนมาเปิดตัวนู้นไว้ ถ้าบอลอยู่ทางนี้นะถ้าบอลอยู่นู่นเซนไปทิวไปเปิดฝั่งนี้ไว้ไม่เป็นไร พร้อมตรงไม่พร้อมได้แล้ว เล่น อ่าโอเค ตัวว่างตัวว่างยิงได้นะประตูว่างยิงได้เลยนะ ไม่แม่นไม่แม่นเส้น โอเคเก็บรับทิวทิว เออ ไม่แม่นเด็ดเด็ดเอา ไม่ได้เลยเอาทิวตรงไหนทิว เดี๋ยวต้องเล่น อ้าวประตูว่างดูเลยเล่น เออ แดงเล่น สี่หนึ่ง เออเหลือดูตำแหน่งด้วยเหลือดูตำแหน่งเกมรับด้วย โอเคประตูได้ประตูได้ ไอ้ทิวประตูได้คนนึงดีมากโชกุนเก็บรับทิว เอา เล่นเล่นไม่เข้าเล่น เลือกให้ชัวร์เลือกให้ชัวร์ตัวไหน สองฝั่งเลือกให้ชัวร์เบส ขยับขยับขยับไป เออ มาพิ ห้าหนึ่ง นาทีสุดท้ายนาทีสุดท้าย อ่ายิงแล้วเซน ห้าสองดีมากเซนโชกุนไม่แม่น เฮ้ยระวังนะ โอเค ห้าสามสอง โอเคสิบ เก้า แปด เจ็ดทีเดียวนี้ไอทีได้ดีมากตรงนี้สามตัวหก ห้าจะหมดเวลาแล้วสี่ สาม